ราคารถยนต์ไฟฟ้าจะแพงขึ้นไหม ตลาด อี วี จะเป็นอย่างไร หลังเริ่มใช้มาตรการใหม่ EV สามจุดห้า เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับผมเวลอีกเช่นเคยนะฮะกับข่าวรอบโลก อี วี Daily อี วี นะครับ อัปเดตข่าวสารเทคโนโลยียานยนต์และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว ต้องบอกว่าวันนี้นะตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยจุติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นผลงานของรัฐบาลนะในการส่งเสริมทำให้เกิดยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยครั้งแรกนะครับในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะครับกับโครงการหรือที่เรียกว่ามาตรการ อี วี นี่เองนะครับต้องบอกว่าถ้าใครจำได้นะมาตรการ อี วี เนี่ยจะทำให้ราคารถยนต์น้ำมันแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยใกล้เคียงกันนะจากการมีเงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับมีการลดภาษีสรรพสามิตลง หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดภาษีนำเข้าสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตอนนี้นะต้องบอกว่าไอ้มาตรการ EV สามจุดศูนย์ เนี่ยเริ่มใช้ไปแล้วเมื่อ สอง ปีที่แล้วตั้งแต่ปี สองห้าหกห้า นะครับย้อนกลับไปนะฮะต้องบอกว่าปี สองห้าหกห้า เนี่ยประมาณช่วงมอเตอร์โชว์นะก็มีค่ายรถเข้าร่วมนะประมาณ สี่ ค่ายนะครับมียอดจดทะเบียนปี สองห้าหกห้า หรือปีแรกเนี่ยประมาณหมื่นกว่าคัน จนมาถึงปีที่สองนะครับ สองห้าหกหก นะมียอดจดทะเบียนเติบโตแบบก้าวกระโดดมากถึง เจ็ด เท่านะครับหรือ เจ็ดหมื่น กว่าคันในปี สองห้าหกหก นะครับซึ่ง EV สามจุดศูนย์ เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมันกระตุ้นนะเป็นมาตรการเฟสแรกนะทำให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าถึงบอกว่าวันนี้ความต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยมันจุติแล้วนะครับซึ่งไอ้มาตรการ EV สามจุดศูนย์ เนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาส่วนเฟสต่อไปเป็นเฟสที่สองนะของมาตรการ อี วี นะครับก็คือการสนับสนุนทำให้เกิดการผลิตหรืออุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับซึ่งมาตรการนี้เขาก็เคาะออกมาแล้วนะกับมาตรการ EV สามจุดห้า นี่เองนะครับซึ่งต้องบอกว่าใน EV สามจุดห้า เนี่ยมีการเคาะออกมาครอบคลุมไปจนถึงปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับได้มีการอนุมัติวงเงินคร่าวๆนะประมาณ สามจุดสี่ หมื่นล้านบาทนะครับซึ่งเริ่มใช้วันที่ สอง มกราคมนี้ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของมาตรการ EV สามจุดห้า กันนะครับว่าเอ้ยรายละเอียดเป็นยังไงเพราะก่อนหน้านี้มีการพูดไปนะครับแต่ตัวเลขมันยังไม่ได้เคาะออกมานะครับอันนี้เคาะออกมาจนถึงปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะว่าเงินอุดหนุนแต่ละปีได้เป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะฮะที่ราคาไม่เกิน สอง ล้านบาทนะครับรถที่นั่งนะฮะถ้าแบตเตอรี่นะฮะเกิน ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวขึ้นไปนะครับก็คือเฉลี่ยวิ่งได้ประมาณสัก สี่ห้าร้อย ห้าร้อย โลนะครับจะได้เงินอุดหนุนนะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อคันนะครับในปี สองห้าหกเจ็ด และปี สอง ห้าหกแปด นะครับถ้าเป็นปี สองห้าหกเก้า เงินอุดหนุนจาก หนึ่งแสน จะลดเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อคัน และในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะจะเหลืออยู่ที่ ห้าหมื่น บาทหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปี สองห้าหกเจ็ด เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะลดหลั่นกันไปเป็นขั้นบันไดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อ้างอิงนะเหมือนอย่างที่ในต่างประเทศนะ อย่างอเมริกาเองหรือจีนเองนะครับเขาก็ทำแบบนี้นะ ในช่วงแรกก็ต้องอัดฉีดเยอะหน่อยพอวันนี้ค่ายรถเริ่มอยู่ได้อ่าตลาดเริ่มติดแล้วเขาก็จะค่อยๆลดเงินอุดหนุนลงมานะครับแต่ในส่วนอื่นนะเรื่องของภาษีนำเข้ายังเหมือนเดิมนะก็คือลดได้สูงสุดอยู่ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภาษีสรรพสามิตนะลดจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สอง นะครับอันนี้ยังเหมือนเดิมต่างกันแค่เงินอุดหนุนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะถ้าเป็นรถที่แบตเตอรี่น้อยกว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับแต่ไม่ต่ำเกิน สิบ กิโลวัตต์อาวเนี่ยก็คือตั้งแต่ สิบถึงห้าสิบ เนี่ยจะได้เงินอุดหนุนเนี่ยน้อยลงกว่ากลุ่มแรกนะครับซึ่งเงินกลุ่มหนุนกลุ่มนี้นะฮะถ้าเป็นปี สองห้าหกเจ็ดถึงหกแปด เนี่ยจะได้เงินอุดหนุนอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อคันนะครับในปี สองห้าหกเก้า นะฮะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อคันและในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะสำหรับรถที่แบตเตอรี่ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับรถกระบะนะฮะถ้าราคาไม่เกิน สอง ล้านแบตเตอรี่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวก็จะได้เงินอุดหนุน หนึ่งแสน บาทเหมือนกันนะครับส่วนรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือจักรยานยนต์นะครับถ้าผลิตในประเทศราคาไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับที่มีขนาดแบตเตอรี่นะตั้งแต่ สาม กิโลวัตต์อาวขึ้นไปนะก็คือวิ่งได้เฉลี่ยประมาณสักเกือบเกือบร้อยโลนะร้อยโลขึ้นไปอันนี้จะได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งหมื่น บาทต่อคันนะครับและลดภาษีสรรพสามิตลงนะเหลือแค่ร้อยละหนึ่งเท่านั้นในปี สองห้าหกเจ็ด ถึงปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เลยนะครับก็ถือว่านโยบายนี้นะค่อนข้างครอบคลุมนะครับครอบคลุมเรื่องของการใช้งานว่าว่ารถยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีมันมีการปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะแบตเตอรี่นะอ่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นจากของเดิมมาตรการ EV สามจุดศูนย์ หากใครจำได้นะต้องเป็นแบตเตอรี่เกิน สามสิบ กิโลวัตต์อาวขึ้นไปถึงจะได้เงินอุดหนุน แสนห้า แต่ในปีนี้ต้องเป็น ห้าสิบ ถึงจะได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งแสน บาทนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับนอกจากนี้นะสิ่งที่มาตรการ EV สามจุดห้า ต่างกว่าเดิมก็คือเรื่องของความเคี่ยวนะครับซึ่งก็คือถ้าคุณนำรถเข้ามาในช่วงแรกนะครับถ้าใน EV สามจุดห้า เนี่ยคุณต้องผลิตคืนอยู่ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อสอง นะครับนำเข้า หนึ่ง คันผลิตคืน สอง คันนะครับในปี สองห้าหกเจ็ด และ สองห้าหกแปด ส่วนถ้าในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะฮะคุณยังคงนำเข้าอยู่นะครับอัตราส่วนนะจะอยู่ที่ หนึ่งต่อสาม นะครับก็คือนำเข้า หนึ่ง คันผลิตคืน สาม คันนะครับซึ่งก็เป็นการตอบโจทย์ว่าเฮ้ยเนี่ยเฟสสองเนี่ยจุดประสงค์คือต้องการให้เกิดการลงทุนในประเทศนะอ่ะเข้าใจช่วงแรกคุณนำเข้ามาขายทำตลาดก่อนแต่คุณต้องเร่งตั้งฐานการผลิตในประเทศไทยนะเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศนะครับซึ่งนี้นะต้องบอกว่าโอ้โหในที่สุดก็เริ่มเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในปี สองห้าหกเจ็ด นี้เราจะเริ่มเห็นหลายๆค่ายหันมาตั้งโรงงานและเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะฮะเรากำลังอยู่ในช่วงต้นปีเป็นรอยต่อสำคัญนะระหว่างมาตรการ EV สามจุดศูนย์ และ EV สามจุดห้า นี่เองนะครับจะเห็นว่าเรื่องของเงินชดเชยแล้วก็เงื่อนไขการผลิตคืนไม่เหมือนกันนะครับซึ่งมาถึงตรงนี้นะหลายคนที่เป็น dealer หรือค่ายรถเนี่ยเขาก็มีคำถามเข้ามาเอ้ยว่าเฮ้ยแล้วรถที่อยู่ในสต็อกเนี่ยที่มันอยู่มาจากปีที่แล้วจะทำยังไงนะครับซึ่งถ้าเรามองจากปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงปลายปีนะครับค่ายรถต่างๆก็พยายามเร่งระบายรถในสต็อกตัวเองออกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำโปรโมชั่นลดราคา หนึ่งแสน ค่ายนั้นค่ายนี้นะครับแต่ถ้าขายไม่หมดคุณจะต้องมีการโยกออกมานะซึ่งทางบอร์ด อี วี นะครับได้มีการแจ้งว่าคุณควรต้องทำยังไงนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณสองข้อนะครับอย่างแรกเลยนะสำหรับผู้ขอรับสิทธิ์นะฮะต้องแจ้งความประสงค์นะก็คือต้องทำ เอ็ม โอ ยู กันใหม่พูดง่ายๆนะครับคุณทำ EV สามจุดศูนย์ มันไม่ได้ต่ออัตโนมัตินะคุณต้องมายื่นทำเรื่องข้อตกลง EV สามจุดห้า นะซึ่งมันเหมือนแบบทำหนังสือสัญญาคนละข้อคนละเงื่อนไขคนละฉบับกันนะครับอันนี้คือต้องมาทำใหม่ถึงจะได้รับการอนุมัติราคาปลีกและราคาแนะนำผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติด้านยานยนต์ไฟฟ้าก่อนเริ่มจำหน่ายจริงนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่สองมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือจะต้องมีการแจ้งจำนวนรถในสต็อกนะครับว่ารถในสต็อกของปี สองห้าหกหก เนี่ยนำเข้ามาเท่าไหร่ทั้งฝั่ง dealer เองสต็อกที่ dealer หรือสต็อกที่ค่ายรถเองให้ทางกรมสรรพสามิตรู้นะครับต้องบอกว่าเอ้ยเนี่ยตอนนี้รถที่ไม่จำหน่ายไม่ได้เนี่ยถึงสิ้นปีมีเท่าไหร่ถ้าจะโยกมาสต็อกและขอเข้าร่วมมาตรการต้องแจ้งจำนวนให้สรรพสามิตได้ทราบด้วยนะจะได้รับรู้ว่าเอ้ยนี่คือรถจากสต็อกเก่านะนะแต่เป็นเปลี่ยนเป็นเงื่อนไขใหม่นะครับรถมันอยู่ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะอย่าลืมว่ามาตรการ EV สามจุดศูนย์ และ สามจุดห้า เนี่ยนะครับเงื่อนไขเงินอุดหนุนก็ไม่เท่ากันระยะเวลาก็แตกต่างกันรวมกระทั่งการผลิตคืนครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่ค่ายรถนะแล้วก็ dealer อาจจะต้องเร่งทำในช่วงปลอยต่อแบบนี้ทีนี้เรามาถึงคำถามที่ใครหลายคนอยากรู้นะฝั่งผู้บริโภคอย่างเราๆกันบ้างนะครับว่าเฮ้ยราคารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นมาตรการ EV สามจุดห้า จะแพงขึ้นไหมตอบเลยว่าแพงขึ้นนะครับเพราะว่าเงินอุดหนุนหายไปนะอย่างน้อยๆก็ ห้าหมื่น บาทนะครับยกเว้นแต่รถรุ่นที่ผลิตในประเทศไทยนะสำหรับค่ายที่เข้าร่วมนะตั้งแต่ EV สามจุดศูนย์ นะครับถ้าผลิตในประเทศไทยนะยังคงได้เงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับจนถึงสิ้นปี สองห้าหกแปด นะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศไทยก็จะมีอย่างพวก BYD NETA Ora Good Cat หรือแม้กระทั่งค่าย MG นะถ้าผลิตในประเทศไทยยังคงได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ในรุ่นนั้นๆอยู่แต่ถ้านำเข้าก็ต้องมาดูตามเงื่อนไขของแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับเรามาเริ่มกันที่ค่ายแรกนะครับอย่างค่าย NETA หรือเนยจานี่เองนะครับซึ่งมีรถที่ทำตลาดในประเทศไทยอยู่รุ่นเดียวนะก็คือเป็น Eco Car รุ่น NETA V นะครับด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่ายนะเป็นจุดขายเลยนะโอ้โหตัวตีตลาด Eco Car กระจายเลยนะโอ้โหบางคนบอกว่าเอ้ยอยากจะลองรถยนต์ไฟฟ้ายังไม่มั่นใจเนี่ยเปิดใจใช้ NETA V ก่อนนะครับซึ่งราคาที่ขายนะก็ตัว NETA V นะก็คือ ห้าแส สี่หมื่นเก้าพัน นะครับหลังได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และภาษีสรรพสามิตนะที่ลดลงไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับภาษีนำเข้าลดไปเหลือศูนย์นะครับซึ่งถ้ามาเป็น EV สามจุดห้า นะฮะราคาจะแพงขึ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทบางคนบอกเฮ้ยหูแว่วไว้หรือเปล่านะจาก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เป็น หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไหนบอกว่าเงินอุดหนุนหายไป ห้าหมื่น ไงซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ต้องมาดูเงื่อนไขนะถ้า EV สามจุดห้า เนี่ยแบตเตอรี่ต้องเกิน ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวขึ้นไปนะซึ่งตัว NETA V นะฮะแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวเท่านั้นนะครับหมายความว่าจะได้เงินอุดหนุนนะของ EV สามจุดห้า อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับราคาแพงขึ้น หนึ่งแสน นะฮะในช่วงแรกนะครับทาง NETA เองก็บอกว่าช่วงไตรมาสแรกเนี่ยเขาจะนำเข้ามาจากจีนก่อนนะครับจนกว่าจะช่วงปลายไตรมาสที่หนึ่งนะฮะถึงจะเริ่มส่งออกเจ้าตัว NETA V เวอร์ชันสองนะครับหรือเจ้าตัว NETA AYA ในต่างประเทศนะครับออกมาทำตลาดในประเทศไทยซึ่งตัวนั้นนะจะได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนสเปคมีการปรับราคานะตามสเปคที่เปลี่ยนไปมีการอัดใส่ฟังก์ชันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นว่าจะเป็นยังไงแต่ผมว่าน่าจะถูกกว่าตัวนำเข้านะเพราะตอนนำเข้าเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน กลายว่าในตลาด eco นะมันไม่ถูกอีกต่อไปนะครับผมก็คิดว่าอันนี้ทาง NETA ก็ต้องคิดนะเพราะว่าเงื่อนไขมันเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดเหมือนกันเดี๋ยวเป็นว่านะถ้าประกาศราคาออกมาแล้วหรือโรงงานผลิตรถแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูและมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่ง ค่ายที่สองนะครับกับค่ายที่ขายดีที่สุดนะมีรถยนต์ไฟฟ้าหลาก segment นะปัจจุบันมีทั้งหมดสามรุ่นนะครับค่าย BYD หรือ Build Your Dream นี่เองนะครับซึ่ง BYD นะทำตลาดก็มีเจ้าตัว Atto ทรี เอส ยู วี Crossover นะครับแล้วก็มีเป็นตัว City Car อย่าง BYD Dolphin ที่ทำตลาดมาตัวที่สองนะครับและตัวสุดท้ายคือ BYD Seal นะครับตัวเก๋ง D Segment นะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหแต่ละรุ่นเนี่ยก็ขายดีมากนะฮะถ้าพูดถึงมาตรการ EV สามจุดห้า นะ BYD จะรับผลกระทบก็คือราคาจะปรับขึ้นนะทุกรุ่นเลยนะครับก็คืออยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับจะมีอยู่รุ่นเดียวเท่านั้นที่ราคาจะปรับขึ้น หนึ่งแสน นะครับก็คือเจ้าตัว BYD Dolphin รุ่น Standard นี่เองนะครับแบตเตอรี่น้อยกว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับราคาจะปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน จาก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโอ้โหแพงขึ้นไปนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าทาง BYD นะโรงงานเนี่ยเขาจะเริ่มผลิตเจ้าตัว Dolphin นะเป็นรุ่นแรกออกมานะช่วงประมาณกลางปีนะครับหรือประมาณไตรมาสสองนะปลายปลายไตรมาสสองนะครับจะเริ่มผลิต BYD Dolphin ออกมาเพราะเขาเห็นแล้วว่า EV สามจุดห้า เนี่ยจะทำให้ราคารถแพงขึ้นนะและอาจจะแข่งขันได้ยากนะครับเบื้องต้นทาง BYD ยังคงขายรถราคาเดิมทั้งสามรุ่นแต่มีการปรับลดแคมเปญตามเงินอุดหนุนที่หายไปซึ่งจะมีผลจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ มาถึงค่ายที่ สาม นะ ต้องบอกว่าค่ายที่บอกว่าเป็นลูกเจ้าสัวหรือค่าย MG นี่เองนะแซกมอเตอร์ ซี พี คนก็แซวกันนะครับสำหรับ MG เองนะก็ทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกนะอย่าง ZS EV MG EP MG ES นะแล้วก็ MG โฟร์ นะครับทั้ง สี่ รุ่นที่ทำออกมานะจะมีราคาปรับแพงขึ้นนะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทสำหรับ EV สามจุดห้า นี่เองนะครับพอมาดูสเปคนะโอ้โหบางคนบอกว่าเฮ้ยแบตเตอรี่แหมเหมือนรู้กันเลยนะ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะฮะซึ่งต้องบอกว่าจริงๆในการจะออกมาตรการอะไรเนี่ยมันก็ต้องเรียกคุยกับคนที่ได้รับผลกระทบเนาะคนที่เขามาลงทุนกันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยฮะว่าเอ้ยจะออกมายังไงที่ได้ผลกระทบนะให้มันดูโอเคดูเข้มงวดมากขึ้นนะเพราะอย่าลืมว่า EV สามจุดห้า เนี่ยค่ายญี่ปุ่นจริงๆไม่ต่อนะค่ายญี่ปุ่นบอกว่าแค่ สามจุดศูนย์ ก็พอแล้วนะครับ สามจุดห้า ไม่ควรต่อนะแต่เรามีโรดแมพชัดเจนว่า สามสิบ แอนด์ สามสิบ เนี่ยก็คือภายในปี สองพันสามสิบ นะจะต้องมีรถยนต์ไฟฟ้าได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ผลิตได้ทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้ก็คือมีมาตรการ อี วี เป็นเครื่องมือในการผลักดันทำให้เราถึงเป้าหมายให้ได้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญทำให้มาตรการ อี วี ยังคงต้องดันจนกว่าจะบรรลุผลดังที่เราวางเป้ากันเอาไว้นะครับสำหรับรุ่น MG รถยนต์ไฟฟ้าที่จะผลิตในประเทศไทยนะฮะรุ่นแรกก็คือ MG โฟร์ นี่เองนะครับโดยจะเริ่มผลิตนะไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าผลิตออกมาแล้วเงินอุดหนุนแสนห้าราคาจะปรับขึ้นไปเท่าไหร่นะครับแต่ถ้านำเข้าก็อาจจะแพงขึ้นประมาณ ห้าหมื่น บาท ค่ายที่สี่นะครับต้องบอกว่าเป็นค่ายที่สายเบลชอบนะกับค่าย Great Wall Motor Ora Good Cat นี่เองนะครับซึ่ง Ora Good Cat นะฮะก็จะมีการปรับราคาแพงขึ้น สอง รุ่นนะครับก็คือรุ่นที่เป็น ห้าร้อย Ultra เนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้น ห้าหมื่น บาทนะครับเพราะแบตเตอรี่เกิน ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น สี่ร้อย Pro แบตเตอรี่ตัวเริ่มต้นนะฮะตัวนี้ราคาจะปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน บาทนะครับโอ้โหเพราะแบตเตอรี่เล็กกว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวตามมาตรการ EV สามจุดห้า นะโอ้โหเงื่อนไขก็โหดอยู่นะครับเพราะว่าตัวเริ่มต้นเป็น แอล เอฟ พี สี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งทาง Great Wall นะฮะก็มีโรงงานอยู่แล้วที่ซื้อจากทาง จี เอ็ม ไปนะ General Motor นะครับก็บอกว่าพร้อมที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะซึ่งรุ่นแรกที่ผมว่าน่าจะผลิตก็คือเจ้าตัว Ora Good Cat รุ่นเริ่มต้นนี่เองนะแพงขึ้นตั้ง หนึ่งแสน นะจะเอาอะไรไปสู้นะราคาโดดไปนะเขาก็เลยจะมีการทำตัวรุ่นนี้ออกมานะก็คือ Ora Good Cat รุ่นเริ่มต้นแล้วก็ Ora Good Cat จี ที นะครับซึ่งมีการโปรโมทออกมาบ้านแล้วนะครับคาดว่าในไตรมาสแรกนะปีนี้นะก็จะทำออกมาขายเช่นกัน สำหรับ สอง ค่ายน้องใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหก ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น GAC Aion หรือ Changan นะกับตะกัวซีรีส์ Deepal นี่เองนะครับซึ่งทั้งสองค่ายนะเขาก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันจะมีการเปลี่ยนมาตรการ อี วี เป็น สามจุดห้า นะครับราคาที่เขาขายนะเขาบอกว่าราคานี้นะมีการปรับรองรับตามมาตรการ EV สามจุดห้า แล้วนะครับราคาน่าจะขายเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ที่เขาบอกมาแจ้งให้ทราบนะครับก็สำหรับค่ายน้องใหม่ที่จะเข้ามาในปีนี้นะ สองห้าหกเจ็ด นะหรือปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็จะต้องยอมรับตามเงื่อนไข EV สามจุดห้า จนถึงปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เป็นต้นไปนะครับซึ่งถือว่ามันก็แฟร์นะฮะแถมได้ยินแว่วๆว่าค่ายญี่ปุ่นนะที่นายกเศรษฐาเนี่ยไปคุยกันมานะสี่ค่ายนะครับก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมาทำลงทุนเรื่องของอุตสาหกรรม อี วี ในบ้านเรานะสี่ค่ายรวมกันประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทนะครับก็ต้องบอกว่าถือเป็นข่าวดีนะอย่างน้อยๆเอาเข้ามาผลิตนะจะได้เกิดการแข่งขันนะโดยเฉพาะยานยนต์สมัยใหม่อย่างรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนี่เอง ก็สรุปนะครับสำหรับราคารถไฟฟ้าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะแพงขึ้นไหมตลาด อี วี จะเป็นอย่างไรหลังจากมีการเริ่มใช้มาตรการ EV สามจุดห้า นะครับตอบเลยว่าราคารถไฟฟ้าจะแพงขึ้นประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับจากเงื่อนไขของการสนับสนุนนะโดยเฉพาะเงินอุดหนุนเนี่ยมันมีการปรับเงื่อนไขปรับลดลงนะครับส่วนเรื่องของตลาด อี วี นะต้องบอกว่าปีนี้นะครับเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงนะบางคนบอกว่าเอ้ยบางอุตสาหกรรมน่าจะดีเพราะมีเงินไหลเข้าอาเซียนนะแต่อุตสาหกรรมโดยรวมนะน่าจะแย่อยู่นะครับอาจจะทำให้กำลังซื้อ drop ลงนะพอราคารถ อี วี แพงขึ้นยอดอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าซึ่งเราตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คันนะครับสำหรับปีนี้นะครับแต่ผมคิดว่าประมาณเกินแสนก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเพราะว่าคนเขาก็มองเรื่องความประหยัดนะโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกนะครับราคาเข้าถึงได้ง่ายนะครับอย่าลืมว่าปีนี้นะจะมีค่ายน้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเท่าที่ผมทราบอีกประมาณสามค่ายนะครับค่ายญี่ปุ่นก็จะลงทุนทำในประเทศไทยเพื่อผลักดัน อี วี นะครับแถมค่ายดั้งเดิมนะที่เข้ามาตั้งแต่ EV สามจุดศูนย์ นะก็ต้องเร่งผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้ราคาแข่งขันได้นะบอกเลยว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในปีนี้สนุกแน่นอนนะเดี๋ยวต้องมาลองติดตามกันดูนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับมาตรการ EV สามจุดห้า นะฮะเคี่ยวไปไหมราคารถไฟฟ้าปรับเพิ่มขึ้นไปอย่างเงี้ยไหวหรือเปล่ารับได้หรือไม่นะครับสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตนะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ